มาดูกันซิว่าปู่เวสภาคเทพเนี่ยอยากบอกอะไรคุณวันนี้ผมมาที่วัดบางจาก เลยขอให้ท่านช่วยอธิษฐานจิตนะครับ ส่งให้กับลูกหลานทุกท่านที่เห็นคลิปคลิปนี้นะครับ ใครที่เป็นลูกหลานเล่นเลยนะครับ เลือกกองที่หนึ่ง สอง สามหรือสี่แน่นอนนะครับ ตอนนี้กลับมาที่บ้านแล้วเนาะคุณเลือกกองไหนนะครับหนึ่ง สอง สามหรือสี่ เริ่มที่กองแรก กองที่สี่นะครับ อันนี้เป็นไพ่ตัวแทนนะครับ สิ่งที่ท่านอยากบอกนะครับ อยากบอกว่าจะมีคนอุปถัมภ์นะครับ คุณกำลังจะได้เงินก้อน คุณกำลังจะมีโอกาสได้เงิน มีโอกาสที่คนจะหยิบยื่นนะครับ ถ้าเกิดคุณไปขอ คุณต้องการอะไร คุณจะมีคนช่วย อันนี้ดีมากเลยนะครับ นี่คือกองที่สี่ครับ แน่นอนครับ อันนี้คือกองที่สอง กองที่สองเนี่ย โปรเจกต์ใหม่งานใหม่สิ่งใหม่นะครับกำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้นะครับ ไม่เกินต้นปีนี้แน่นอนนะครับ เรื่องใหม่โอกาสใหม่ได้ลูกนะครับ หรือแม้กระทั่งได้งานเลื่อนตำแหน่งนะครับ เลื่อนขั้นได้โปรเจกต์ใหม่ได้งานใหม่โออะไรใหม่ๆ ดีทั้งนั้นเลย นี่คือไพ่ดีที่สุดของกอง คุณเชื่อไหม ถ้าเชื่อคอมเมนต์กันหน่อย นี่สองนะครับ แน่นอนครับ อันนี้เป็นกองหมายเลขหนึ่ง สิ่งที่จะบอกก็คือมันมีสิ่งติดตามคุณอยู่เจ้ากรรมนายเวร อะไรแบบนี้ทำให้คุณติดขัดครับ ช่วงนี้เลยทำให้มีแต่คิดคิดคิดแต่ไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นสวดมนต์เยอะๆแล้วเดี๋ยวจะดีท่านจะคอยคุ้มครองคุณครับ กองสุดท้ายกองที่สี่ช่วงนี้คุณอาจจะนอนไม่หลับช่วงนี้สวดมนต์เยอะๆนะครับและทำบุญเยอะๆและเดี๋ยวท่านจะช่วยส่งเสริมคุณให้สำเร็จในทุกๆเรื่อง ถ้าคุณเชื่อสี่ข้อนี้คอมเมนต์กดแชร์เซฟด้วยนะครับ